สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันอังคารที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จากแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมวันนี้ค่ะ เนื่องจากร่องมรสุมนะคะ ได้เคลื่อนขึ้นไปพาดผ่านประเทศเมียนมาและลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยค่ะ จากลักษณะดังกล่าวนะคะ ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ สำหรับการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ จากแบบจำลองค่ะ เราพบว่าวันนี้และวันพรุ่งนี้บริเวณประเทศไทยมีการกระจายตัวของฝนลดลงค่ะ แต่อาจมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกได้ค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่ะ บริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ถือว่าคลื่นลมทั้งสองฝั่งอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ เรามาต่อกันที่พยากรณ์อากาศรายภาคตั้งแต่เวลา สิบสอง นาฬิกาของวันนี้ จนถึง สิบสอง นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดจันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และยะลา ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง และพังงา กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ สำหรับวันนี้และพรุ่งนี้ประเทศไทยมีฝนลดลง ขอให้ทุกๆท่านดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน